วันนี้แม่ครัวจะพาทำเมนูข้าวเห็ดขยำช่วยลดน้ำหนักอร่อยมาก พร้อมแล้วมาลุยกันค่ะ ให้ทุกคนตั้งกระทะนำเห็ดหอมสดลงไปผัดกับน้ำเปล่า ผัดไปสักครู่เลยนะคะ จากนั้นให้ปรุงรสด้วยซอสเทซี่สูตรพริกไทยดำ เมนูนี้รับรองความอร่อย เพราะมีซอสเทซี่สำเร็จรูป รสชาติกลมกล่อม เอาอยู่ในขวดเดียว ที่สำคัญช่วยให้ทำอาหารง่าย สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ จากนั้นให้ผัดไปเรื่อยๆ จนเห็ดหอมสุก แล้วโรยด้วยพริกไทยดำป่นตามชอบ ทีนี้ให้เตรียมข้าวกล้องหุงสุกมารอเพื่อเตรียมขยำวัตถุดิบเลยค่ะ เราจะใส่ผัดเห็ดหอมสดลงไปก่อน แล้วตามด้วยหอมแดงซอย กระเทียมซอย พริกสดซอย และซอสเทซี่สูตรดั้งเดิม โดยแม่ครัวจะใช้ซอสเทซี่แทนน้ำปลาหรือผงปรุงรสทั้งหมด เพราะซอสเทซี่ดีต่อสุขภาพ ไร้ผงชูรสและบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวประมาณครึ่งซี่ สุดท้ายโรยด้วยพริกป่น แล้วขยำวัตถุดิบทั้งหมดจนเข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้เป็นอาหารเขียวช่วยลดน้ำหนักง่ายๆ บอกเลยว่าอร่อยถูกใจสายสุขภาพแน่นอน ใครที่กำลังลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพอยู่ ลองทำเมนูนี้ทานกันนะคะ หากท่านใดสนใจซอสเทซี่ พิมพ์เทซี่ ส่งมาที่ช่องทางที่ขึ้นบนคลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องครัว food doctor นี้ไว้ เพื่อไม่พลาดรับไอเดียเมนูสุขภาพใหม่ๆนะคะ